ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เส้นทางการเงิน ใบเตย ดีเจแมน ช็อก เจ้าของ Forex ทรี ดี โอนเงินให้ ยอดเงินเยอะมาก รอดยาก เส้นทางการเงินดีเจแมน ใบเตย ตกใจ เจ้าของ Forex ทรี ดี โอนเงินให้เยอะมาก ดี เอส ไอ ออกหมายเรียก ดีเจแมน ใบเตย รับทราบ สาม ข้อหา คดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี สิบห้า กันยายนนี้ หลังพบเส้นทางการเงินเอี่ยวชัด มีเงินเข้าไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท ระบุหากไม่มาตามหมายเรียก พร้อมออกหมายจับ กรณีพนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ดำเนินคดีเพิ่มอีก สิบหก คน ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี เป็นกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มที่สาม ในรายชื่อดังกล่าว ปรากฏมีรายชื่อ สอง นักแสดงศิลปินชื่อดัง ใบเตยสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตยอาสยาม และดีเจแมนพัฒนพล ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า ที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ชั้น แปด อาคาร บี ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล ผอ.คดีธุรกิจการเงินนอกระบบ มีการประชุมสรุปคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหากลุ่ม สาม เข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน เป็นต้นไป ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล ผอ.คดีกรมธุรกิจการเงินนอกระบบ เปิดเผยว่า หลังการประชุมนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ว่าที่ประชุมมีมติเรียก สี่ คนจากล็อต สิบหก ล็อตดีเจแมนใบเตย เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาก่อน ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ เวลา สิบนาฬิกา ที่กองคดีการเงินนอกระบบ โดยใน สี่ รายนี้ ปรากฏมีทั้งดีเจแมน ใบเตย และส่วนอีก สอง ราย เป็นประชาชนทั่วไป แต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้บริหาร Forex ทรี ดี แน่นอน ทั้งนี้ในบ่ายวันนี้ ตนจะเซ็นใบออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา เนื่องจากพนักงานสอบสวนได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควร และพบว่าทั้ง สี่ คนมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง โดยพยานหลักฐานที่พบพนักงานสอบสวนได้รวบรวม อาทิ เส้นทางการเงินที่พบความผิดปกติ ความสัมพันธ์ การชักชวนต่างๆ เป็นต้น โดยพนักงานสอบสวนได้มีการตรวจสอบจากหลายมิติ ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางการเงินเท่านั้น แต่อย่างการเข้ามาให้ปากคำของดีเจแมนและใบเตยในฐานะพยาน เมื่อปี หกสอง ก็เป็นส่วนหนึ่งในสำนวนที่พนักงานสอบสวนนำมาพิเคราะห์ในครั้งนี้ด้วย ร้อยตำรวจเอกวิษณุเผยอีกว่าเบื้องต้นทั้ง สี่ คนต้องมารับทราบข้อกล่าวหาทั้ง สาม ข้อกล่าวหาหลัก คือฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน และร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงเหมือนกับล็อตของพิงกี้ นอกจากนี้วันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ตนและคณะพนักงานสอบสวน พร้อมให้โอกาสทั้งสี่คนได้เข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหา ซึ่งถ้าหากไม่มาตามหมายเรียก มีผลแน่นอน และออกหมายเรียกครบตามขั้นตอน ยังไม่มาก็จะพิจารณาออกหมายจับต่อไป ทั้งนี้หากสี่คนมั่นใจ สามารถตอบในสิ่งที่พนักงานสอบสวนตั้งประเด็นไว้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา ตนและคณะพนักงานสอบสวนพร้อมให้ความเป็นธรรม ร้อยตำรวจเอกวิษณุกล่าวถึงผู้เกี่ยวข้องในล็อต สิบหก คนอีกว่า อีก สิบสอง คนที่เหลือนอกจาก สี่ คนที่ถูกออกหมายเรียกว่าพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน และจะนัดประชุมต่อไป หากมีพยานหลักฐานเห็นตามสมควรว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด จากนั้นเมื่อพยานหลักฐานครบถ้วน ก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน ซึ่ง สิบสอง คนนี้พบว่ามีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วย รวมทั้งยังไม่ได้รับรายงานว่าในจำนวนนี้มีใครออกนอกราชอาณาจักรแต่อย่างใด ร้อยตำรวจเอกวิษณุเผยถึงพฤติการและความสัมพันธ์ของดีเจแมนและใบเตยต่อผู้บริหารบริษัท Forex ทรี ดี ว่าตามที่ปรากฏความสัมพันธ์ทั้งคู่เคยไปรับประทานอาหารร่วมกัน ออกงานกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ล้วนนำมาใช้พิจารณาได้ แต่ที่สำคัญคือเส้นทางการเงินที่เห็นชัดเจน โดยพบว่ามีเงินเข้าหลักหลายล้าน ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งทั้งสองคนนี้โดนข้อหาเดียวกัน แต่โดนลักษณะที่พฤติการแตกต่างกัน เนื่องจากบางคนทำหน้าที่เป็นแม่ข่าย แม่ทีม บางคนรับหน้าที่เป็นผู้ร่วมลงทุน แต่การเป็นดาราเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้น พฤติกรรมจะขยายวงกว้างได้มากกว่า เพราะถ้าเป็นดาราแล้วไปชักชวนให้เกิดการลงทุน ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะมากตามไปด้วย ส่วนอีกสองคนนั้นในสำนวนอัยการมองว่าทำหน้าที่เป็นแม่ทีม ทั้งในฐานะคณะทำงานแล้ว ในบรรดาผู้กระทำความผิดทั้งหมดที่ถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา หลังจากนี้ตนกับทีมก็มีหน้าที่ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าพฤติการใดคือเส้นทางแบ่งระหว่างแม่ทีมกับผู้เสียหาย เพื่อตอบข้อสงสัยให้กับสังคมให้ได้ สำหรับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มที่สาม ดี เอส ไอ จะดำเนินคดี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ดำเนินคดีไปแล้วสองกลุ่มแรกคือ กลุ่มนายอภิรักษ์โกธิ ผู้บริหารสูงสุด พร้อมกับพวกอีกสี่คน ปัจจุบันถูกควบคุมตัวในเรือนจำ กลุ่มที่สองดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ยี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนั้นมีนางสาวสาวิกาชัยเดช หรือพิงกี้ ดาราสาวชื่อดัง มารดา และพี่ชาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ